วาดสวยๆหน่อย อ้าว เรามาเริ่มต้น Mark Location จุดนี้คือจุดเริ่มต้น อันนี้คือที่พัก เขาเดินไปทางทิศเหนือ เดินไปทางทิศเหนือ จากตรงนี้ เดินไปได้ระยะทาง สามร้อย เมตร จากนั้น เลี้ยวขวาขึ้นเนิน พอเลี้ยวขวาขึ้นเนินปุ๊บ ถ้าเรามองในรูปกล่องมันก็อยู่ในระนาบด้านหลังตัวนี้นะครับ เดินขึ้นเนิน ไปถึงตรงนี้ ห้าร้อย เมตร อันนี้เป้าหมาย ตรงนี้ ห้าร้อย เมตร ซึ่งเป้าหมายอยู่สูงกว่าพื้นราบ สามร้อย แสดงว่าระยะนี้คือ สามร้อย ถ้าตรงนี้ สามร้อย ตรงนี้ ห้าร้อย นั่นคือตรงนี้ก็ต้อง สี่ร้อย นะครับ มองในระนาบที่เป็นพื้นราบ ตรงนี้สามร้อยตรงนี้สี่ร้อยเพราะนั้น ตรงนี้ก็คือ ห้าร้อย การกระจัดที่ใกล้เคียงที่สุดจากที่พักไปยังที่หมาย มันก็คือระยะตัวนี้ อาจารย์เอามาเขียนรูปใหม่ สูงขึ้นมา สามร้อย ตรงนี้คือสามร้อยตรงนี้คือห้าร้อย อันนี้คือ เป้าหมาย จุดนี้ คือตรงนี้ ที่พัก อยู่ตรงนี้ แปลว่า การกระจัดที่ต้องการหา ก็คือ เส้นนี้ ครับ สมมติเป็น S S ก็เท่ากับ รากที่สองของ ห้าร้อยกำลังสองบวก สามร้อยกำลังสอง เท่ากับ ห้า ยี่สิบห้า ศูนย์ สองตัว เป็นสี่ตัวบวก สาม สาม เก้า ศูนย์อีกสี่ตัว เท่ากับรากที่สองของ สาม ยี่สิบห้า เก้า สามสิบสี่ ศูนย์ สี่ตัว ศูนย์ สี่ตัว S ก็เท่ากับ รากที่สองของ สามสิบสี่ คูณ หนึ่งหมื่น ก็คือ รูทสามสิบสี่ คูณ หนึ่งร้อย สามสิบสี่ ห้าคูณห้าได้ ยี่สิบห้า หกคูณหกได้ สามสิบหก เราต้องการ สามสิบสี่ น่าประมาณสัก ห้าจุดแปด อาจารย์ลอง ห้าจุดแปด ห้าจุดแปด คูณ ห้าจุดแปด แปด แปด หกสิบสี่ ใส่สี่ทด หก แปด ห้า สี่สิบ สี่สิบหก ห้า แปด สี่สิบ ศูนย์ ทด สี่ ห้า ยี่สิบห้า บวกสี่ ยี่สิบเก้า สี่ หก เก้า บวกสี่ สาม หนึ่ง สามสิบสามจุดหกสี่ เอาใกล้เคียงนะครับ ก็ ประมาณ ห้าจุดแปด คูณ ร้อย หรือเท่ากับ ห้าร้อยแปดสิบ ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ นะครับ ห้าร้อยแปดสิบ ใกล้เคียงที่สุดคือข้อห้า นะครับ คือค่าประมาณนะครับ คือค่าประมาณ ข้อต่อไป รถยนต์วิ่งรอบวงเวียนแห่งหนึ่ง มีเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบแปด เมตร เป็นจำนวน สามส่วนสี่ รอบ สามส่วนสี่ คือไม่เต็ม เดี๋ยว เดี๋ยววาดใหม่ สามส่วนไม่เต็มรอบนะครับ ได้ สามส่วนสี่ รอบ เส้นปะนี่คือ ส่วนที่ขาดไป โดยมีเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบแปด แสดงว่ารัศมีคือ สิบสี่ ใช้เวลา สิบ วินาที จากตรงนี้ถึงตรงนี้ใช้เวลา สิบ วินาที ข้อใดผิดให้พายคือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ระยะทางที่วิ่งได้มีค่า หกสิบหก เมตร S ก็คือ สามส่วนสี่ รอบคูณ สอง พาย R สอง คูณ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด คูณ สิบสี่ R คือ สิบสี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ สอง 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 สี่ ตัดสี่ สาม คูณ ยี่สิบสอง ได้ หกสิบหก ข้อนี้ถูก รถวิ่งด้วยอัตราเร็วเฉลี่ย หกจุดหก เมตรต่อวินาที V ก็คือ S ส่วน T S คือระยะทาง หกสิบหก ส่วน สิบ เท่ากับ หกจุดหก ข้อนี้ถูก ถ้ารถวิ่งด้วยอัตราเร็วเฉลี่ยเท่าเดิม หนึ่ง รอบใช้เวลามากกว่า สิบสาม วินาที ครบ หนึ่ง รอบ สมมติ หนึ่ง รอบ S เท่ากับ สอง คูณ ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด คูณ สิบสี่ สอง พาย R เท่ากับ แปดสิบแปด เมตร แปดสิบแปด เมตร หกสิบหก เมตร ใช้เวลา สิบ วินาที เพราะฉะนั้น แปดสิบแปด เมตร ใช้เวลา ก็ แปดสิบแปด หาร หกสิบหก คูณ สิบ เอ่อ สิบเอ็ด แปด สิบเอ็ด หก สี่ เท่ากับ สี่ ส่วน สาม คูณ สิบ หรือเท่ากับ สี่สิบ ส่วน สาม เท่ากับ สาม หนึ่ง สาม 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 โจทย์บอกว่าใช้เวลามากกว่า สิบสาม วิ ข้อนี้ถูก ค่าการกระจัดที่รถเคลื่อนที่ได้มีค่าเป็น สิบสี่ รูทสอง ถูกต้องครับ สิบสี่ รูทสอง ตรงนี้ สิบสี่ ตรงนี้ก็ สิบสี่ การกระจัดคิดจาก เวกเตอร์ออกจากจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้าย ก็ตรงนี้ สิบสี่ สิบสี่ ก็ต้องเป็น สิบสี่ รูทสอง ข้อนี้ถูก ถ้ารถยนต์วิ่งด้วยอัตราเร็วเฉลี่ย สิบ เมตรต่อวินาที วิ่งครบหนึ่งรอบใช้เวลา หกจุดหก วิ อ้าว หนึ่งรอบเรารู้ว่า แปดสิบแปด เมตร เพราะนั้น วิ่งหนึ่งรอบ แปดสิบแปด เมตร อัตราเร็วเฉลี่ย สิบ เมตรต่อวินาทีนั้นเวลาที่ใช้ t เท่ากับ s ส่วน v ก็คือ แปดสิบแปด ส่วน สิบ เท่ากับ แปดจุดแปด เพราะนั้นข้อห้าผิดนะครับ ข้อห้าผิด ต่อมา จากการทดสอบสมรรถนะของรถลำเลียงพลเป็นเวลา สามสิบ วิ พบความสัมพันธ์ระยะทางกับเวลาเป็นดังรูป จงหาอัตราเร็วเฉลี่ย ของรถลำเลียงพลคันนี้ในหน่วยเมตรต่อวินาที สังเกตดูนะครับ กราฟเป็น ระยะทาง รถวิ่ง เวลาเพิ่ม ระยะทางเพิ่ม พอเวลาไปถึง สิบ วิ ระยะทางเท่าเดิม ระยะทางเท่าเดิม เวลาเดินต่อไประยะทางก็ยังเท่าเดิม แปลว่าณ สิบ วิตรงนี้ รถ ไม่มี ระยะทาง เพิ่ม แปลว่ารถหยุด แต่เวลายังเดินต่อไป สุดท้ายที่ สามสิบ วิ ตรงนี้ ให้หา อัตราเร็วเฉลี่ย ที่เวลาผ่านไป สามสิบ วิ นั่นคือ V เฉลี่ย ก็เท่ากับ ระยะทางหารเวลา ระยะทางที่ T ผ่านไป สามสิบ วิ ก็คือ สามสิบ เมตร หารด้วยเวลาก็คือ สามสิบ วินาที ตอบ หนึ่ง เมตรต่อวินาที ข้อสองครับ